สวัสดีนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับ อ่ามื้อนี้พามาเมืองอ่าขบวนแห่ต้นดอกเงินนะครับ ในงานฉลองโบสถ์อ่าบ้านโพนฮาดนะครับมื้อนี้มื้อแรกครับผม แห่ต้นดอกเงินครับอ่าแห่ผ้าไตรนะครับครับผมวันนี้วันแรกนะครับ เปิดงานแล้วก็เลี้ยวนี้ครับเลี้ยวนี้ครับ แมนแมนครับนี่สุดบ้านแล้วนะครับมื้อนี้มื้อแรกนะครับแห่ต้นดอกเงินนะครับ มื้ออื่นบวชชีพราหมณ์นะครับครับกองยาวลูกคเณศนะครับ ผมวันนี้ ไปไปสาในบ้านเอาก็ได้หรอกครับ <laughs> แม่นไปไปในบ้านเขาจะไปสาวพูดไปห่มเสาห่มมีแห้งห่มครับแล้วไปเศร้าเศร้าอยู่ห่มนะครับ นะครับ งานฉลองโบสถ์นะฮะบ้านฮาดครับบ้านโพนฮาดนะครับอำเภอเกษตรวิสัยนะครับมื้อนี้มื้อแรกนะครับแห่ต้นดอกเงินนะครับ
มาจากทางใต้เลยนี่
ใครอยู่มื้อนี้บ่แดดปานใดครับ <laughs> เออมื้อนี้ยังอากาศเย็นอยู่ใครอยู่ครับครับขบวนต้นดอกเงินนะครับ นะครับผมขบวนยาวมากนะครับใกล้วิทย์แล้วละใกล้วิทย์แล้วละ